นั้นก็ทะเลค่ะ ทะเลหาดกะรนภูเก็ตนะคะ เห็นบ่ค่ะ นี่เป็นวงเวียนนะคะ วงเวียน วงเวียน อันนี้อะไรเขาจัดซุ้มสวยนะเนี่ย ขวานะคะ ทางนี้ทางนี้ยายนาบีไปทางขวาวันนี้ ข้างใน อันนี้อะไรเขาจัดซุ้มสวยนะเนี่ย ทางไปนี่ค่ะ เป็นทะเลนะคะเนาะ นะคะ ทะเลค่ะ ยายนบีก็สิไปไปข้างหน้าตรงนี้ข้างหน้าเรื่อยๆ ตื่นกันหรือยังเนาะ อันนี้เจ็ดโมงเช้านะกันหรือยังเนาะ ตื่นแล้วมั้ง ไปออกกำลังกายกันจ้าตื่นกล้องแล้วนะไปข้างหน้าไปหน้าหาดกันจ้า นี่มาแล้ว กล้องแล้วนะไปข้างหน้าไปหน้าหาดกันจ้า นี่มาแล้ว เก่านะคะให้คลิปแตกแสนแตกล้านก็เพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ ข้ามถนนก่อน ถึงแล้วจ้า หน้าหาดแป๊บเดียวนะคะพี่น้อง หน้าหาด <laughs> ขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะ ถึงแล้วจ้า หน้าหาดแป๊บเดียวนะคะพี่น้อง หน้าหาดกันหรือยังเนาะ ตื่นแล้วมาเพื่อนมาถึงทะเลหาดและทะเลแล้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวยายนาบีจะไปเดินก่อนนะคะไปออกกำลังกายก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ อาหาดนะคะ ตรงนี้ก็คือทะเล ค่ะบอกค่ะมันสิมีถนนแยก ซ้ายนะคะทางนี้ขวาหาดนะคะ ตรงนี้ก็คือทะเล ค่ะเพื่อนมาถึงทะเลหาดและทะเลแล้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวยายนาบีจะไปเดินก่อนนะคะไปออกกำลังกายก่อนจ้า นะคะเจ็ดโมงเช้าค่ะวันเสาร์วันนี้วัน เสาร์วันที่หนึ่งนะคะโชคดีปังๆกันเด้อพี่น้องให้กำลังใจคือนะคะจะเป็นที่ออกกำลังกายเหมือนกัน ขามก้อนขามก้อนกล้องแล้วนะไปข้างหน้าไปหน้าหาดกันจ้า นี่มาแล้ว ขวานะคะทางนี้ทางนี้ยายนาบีไปทางขวาวันนี้ ข้างหน้าหน้าหาดกันนะคะ ตื่นกันหรือยังเนาะ อันนี้เจ็ดโมงเช้านะ ตื่นกันหรือยังเนาะ อันนี้เจ็ดโมงเช้านะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆกันหรือยังเนาะ ตื่นแล้วมาหาดกะรนค่ะ เมื่อวานยายนบีไปทางนี้นะคะนี่ทางนี้ทางนี้ทางพญานาค แต่วันนี้จะไปทางนี้นะคะ สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆยายนาบีค่ะกำลังเดินไปที่หน้าหาดนะคะไปออกกำลังกายยามเช้ากันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ตื่นกันหรือยังเนาะ อันนี้เจ็ดโมงเช้านะหาดนะคะ ตรงนี้ก็คือทะเล ค่ะ ทางที่ตกปลาค่ะ ทางไปนี่ค่ะเป็นทะเลนะคะเนาะ นะคะทะเลค่ะ ยายนบีก็สิไปไปข้างหน้าตรงนี้ข้างหน้าเรื่อยๆกันหรือยังเนาะ ตื่นแล้วมา ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ไปออกกำลังกายกันจ้าตื่น <laughs> ขอบคุณในการรับชมคลิปนะคะเพื่อนๆทางที่ตกปลาค่ะ เพื่อนมาถึงทะเลหาดและทะเลแล้วนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวยายนาบีจะไปเดินก่อนนะคะไปออกกำลังกายก่อนจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ อันนี้อะไรเขาจัดซุ้มสวยนะเนี่ย ขวานะคะทางนี้ทางนี้ยายนาบีไปทางขวาวันนี้ ข้างหน้ากล้องแล้วนะไปข้างหน้าไปหน้าหาดกันจ้า นี่มาแล้ว อันยายนาบีนะคะเห็นไหมตึกสีเหลืองๆค่ะ ตึกสีเหลืองๆนะคะร้านออนลีค่ะ นี่จะเก่านะคะให้คลิปแตกแสนแตกล้านก็เพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ ข้ามถนนก่อน สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆยายนาบีค่ะกำลังเดินไปที่หน้าหาดนะคะไปออกกำลังกายยามเช้ากันค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ทางที่ตกปลาค่ะ เก่านะคะให้คลิปแตกแสนแตกล้านก็เพิ่นเด้อพี่น้องค่ะ ข้ามถนนก่อน หน้าหาดกันนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ ถึงแล้วจ้า หน้าหาดแป๊บเดียวนะคะพี่น้อง หน้าหาดทางที่ตกปลาค่ะ อันนี้อะไรเขาจัดซุ้มสวยนะเนี่ย สวัสดีเช้าวันเสาร์ค่ะเพื่อนๆยายนาบีค่ะกำลังเดินไปที่หน้าหาดนะคะไปออกกำลังกายยามเช้ากันค่ะ อันนี้อะไรเขาจัดซุ้มสวยนะเนี่ย อันนี้อะไรเขาจัดซุ้มสวยนะเนี่ย ไปออกกำลังกายกันจ้าตื่นหน้านั้นก็ทะเลค่ะ ทะเลหาดกะรนภูเก็ตนะคะ เห็นบ่ค่ะ นี่เป็นวงเวียนนะคะ วงเวียน วงเวียน ไปออกกำลังกายกันจ้าตื่น ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเพื่อนๆ นะคะจะเป็นที่ออกกำลังกายเหมือนกัน